ฟันหายไปซี่เดียว แต่พี่หมอโชคแนะนำให้ทำรากฟันเทียมทั้งปาก พี่หมอโชคมีวิธีทำอย่างไร และเคสนี้ออกมาเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะ เคสนี้เนี่ยอยากเล่าให้ฟังก็คือวันนี้เนี่ยประทับใจมากคือคนไข้เนี่ยมาใส่ฟันหน้าล่างจนเสร็จแล้ว เป็นเคสที่เคสนี้นะครับ ก็คือฝังรากเทียมทั้งปากเลยนะครับ เป็นทุกซี่ทั้งหมดเลย ทีนี้กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเคสนี้เดินทางมาตั้งแต่ปี 2022 นะครับ ก็ต้องตอบว่าใช้ระยะเวลาแบบนานมาก เอ๊ะทำไมเราทำฟันต้องแบบจาก 2022 ถึง 2023 คือเกือบ 3 ปีเลยเหรอ ทำไมพี่หมอทำนานอย่างนั้น ต้องตอบว่าเคสนี้เป็นแบบนี้ครับ ในการทำรากฟันเทียมทั้งปากหรือทำ oral rehabilitation ทั้งหมดเนี่ย จริงๆ วิธีการ approach หรือการฝังหรือการไล่ทำเนี่ย แต่ละเคสไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวคนไข้ เคสนี้เนี่ยที่ใช้ระยะเวลาในการทำนานเนี่ย เนื่องจากคนไข้วันที่มานะ วันที่มาเนี่ยจริงๆมีฟันปลอมข้างบนอยู่นะ แล้วก็แต่ฟันหลายๆซี่เริ่มมีการคลอนการโยก ฟันหน้าล่างมีการยื่นออกมาแต่แบบก็ยังพอใช้งานได้ เพราะฉะนั้นเราคุยกับคนไข้พี่หมอจะคุยกับคนไข้นะครับว่า ถ้าคุณแม่อยากจะเริ่มแก้ไขเนี่ยอยากจะเริ่มจากตรงไหนตรงที่มีปัญหาก่อนไหมนะครับ เราก็เริ่มต้นนะครับ ค่อยๆทยอยแก้ วันแรกที่มาเนี่ยฟันบนยังไม่อยากแก้เลยนะ แต่ก็ดูแล้วประมาณนี้นะคะ เริ่มมีการโยก ฟันล่างเริ่มมีตรงนี้มีปัญหาคือเขาถอนฟันไปซี่หนึ่ง เริ่มจากถอนฟันซี่หนึ่งเลย แต่พอเราตรวจเจอเนี่ยเราก็บอกซี่นี้เริ่มมีปัญหานะครับ คนไข้ก็เริ่มตระหนักแล้วก็เริ่มทยอยทำวันแรกที่มาเนี่ยก็ถอนฟันที่มีปัญหาออกนะครับ แล้วก็เริ่มทำจากข้างล่างซ้ายตำแหน่งนี้เนาะเริ่มล่างซ้ายก่อน ก็ฝังให้คนไข้นะครับ คนไข้ก็ยังใส่ฟันปลอมอยู่ แล้วคนไข้ก็ถามเราว่าฟันซี่นี้เริ่มเจ็บ ฟันซี่นี้ก็เริ่มเจ็บ เราจะต้องเริ่มทำไหม เราก็ค่อยๆบอกคนไข้ว่า ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ทำตรงนี้เสร็จแล้ว ถ้าคุณแม่อยากทำเพิ่มก็เริ่มทำจาก ถอนฟันบนที่มีปัญหาออกนะครับ เปลี่ยนฟันปลอมบนใหม่ ข้างล่างขวาที่เป็นสะพานเริ่มมีถุงหนองตรงเนี้ย ถ้าคุณแม่สะดวกทำเริ่มมีอาการมีตุ่มหนองขึ้นมาเงี้ย คุณแม่ก็มาทำได้เลย วันที่เราทำต่อก็คือ นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ เราก็จะเริ่มทำการฝังรากเทียมใส่ฟันแล้วนะ ใส่อันนี้จนเสร็จ แปลว่ากว่าจะมาจากจุดนั้นมาจุดนี้เนี่ย3 เดือนนะ 3-4 เดือนจนเสร็จ แล้วก็เริ่มมาถอนตรงนี้มาฝังอันนี้ หมายความว่าเราทำข้างซ้าย จนมีฟันเรียบร้อยแล้วคนไข้ลองเคี้ยวสักพักหนึ่ง ก็เริ่มมาทำข้างขวาเห็นไหมครับวิธีทำเนี่ย ก็เริ่มจากซ้ายเสร็จก็มาถอนข้างขวามาฝังข้างขวาเสร็จปุ๊บคุณแม่บอกว่าข้างบนด้วยเลยได้ไหมก็ขออนุญาตถอนข้างบนแล้วเปลี่ยนฟันปลอมชุดใหม่ให้เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นฟันปลอมที่ไม่เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ฝังข้างนี้จากนั้นก็รออีกแป๊บหนึ่งก็เริ่มทำการใส่ฟันข้างล่างนะครับจนเสร็จ ก็พอดีกับข้างบนก็ฝังต่อก็ทำต่อฝังเสร็จฟันปลอมบนก็ยังใส่ได้อยู่ก็ใส่ไปก่อนใส่เสร็จปุ๊บนะครับพอเราฝังข้างซ้ายบนนะครับได้ฟันเสร็จคุณแม่ก็จะมีฟันเคี้ยวข้างซ้ายเรียบร้อยเริ่ม happy แล้วเราก็เปลี่ยนฟันปลอมใหม่ให้คุณแม่ก็ขอมาฝังข้างขวาต่อเห็นไหมครับมันจะทำไล่เป็น step เนี่ยทุก3เดือน 3-4 เดือนก็จะเป็นเนี่ยตรงเนี้ยข้างซ้ายล่าง3เดือนจนได้ฟันข้างขวาล่าง3เดือนจนได้ฟัน ตรงนี้อีก3เดือนมาได้ฟันแล้วก็ พอได้ข้างที่เสร็จเริ่มมีฟันเคี้ยวเริ่ม happy แล้วเฮ้ย happy ดีเราก็มาฝังข้างขวาบนอีก นะครับแล้วก็ปลูกกันเนี่ยจะรอ 4-6 เดือนจากนั้นก็มาฝังฟันหน้าต่อเพราะว่าเป็นตำแหน่งติดกันเพลินข้างหน้าเนี่ยต้องปลูกกระดูกด้วยก็เลยขอระยะเวลาแยกทำระหว่างเพราะว่าข้างหลังเนี่ยวันฝังก็เป็นชั่วโมงแล้วยากจริงข้างหน้าก็เลยขอแยกทำก็แผนเสร็จฝังเสร็จอีก visit หนึ่งก็เลยมาใส่ฟันจะเห็นว่าเราเริ่มทำจากข้างล่างนะครับข้างล่างซ้ายข้างล่างขวานะครับข้างบนมีปัญหาถอนเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ข้างขวาข้างซ้ายบนข้างซ้ายก็จะเคี้ยวได้ก็จะเริ่มมาฝังข้าง ขวาบนข้างหน้าเปลี่ยนฟันปลอมที่มีทั้งหมดนะครับซี่ที่เคยมีอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเราก็ถอนออกแล้วเราก็ฝังรากเทียมให้ใหม่นะครับก็อันนี้ก็เป็นอันจบ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วทีนี้เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยฟันหน้าล่างที่มันยังยื่นเงี้ยเราก็บอกคนไข้ว่าถ้าฟันมันยื่นแบบนี้เนี่ยฟันหน้าบนขอทำให้มันพอดีก่อน ฟันล่างเนี่ยยังยื่นไว้ก่อนก็ได้ พอถึงระยะเวลาหนึ่งคนไข้บอกว่าฟันบนสวยสวยหมดแล้ว ข้างหน้าล่างเนี่ยที่มันยื่นมาเยอะๆเนี่ยขอแก้มันสวยด้วยได้ไหมเราบอกได้ค่ะเพราะเราวางแผนไว้แล้วเราก็ทำการถอนฟันหน้าล่างนะครับแล้วก็ทำการฝังแล้วก็วันเนี้ยมาใส่พอดี สิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในเคสนี้คือการทำรากเทียมแบบทั้งปากแบบนี้เนี่ยจริงๆถ้าโดยส่วนตัวคือง่ายสุดสะดวกคุณหมอสุดก็คือเราเคลียร์ฟันออกหมดใช่ไหมครับเราถอนหมดเลยแล้วเรา เอาเชื้อโรคออกแล้วเราทำฟันปลอมให้คนไข้ใส่ช่วงนั้นคนไข้ก็จะใส่ฟันปลอมแบบถอดได้ที่ไม่มีอะไรเลยสักพักรอเหงือกยุบฝังรากเทียมพร้อมปลูกกระดูกไปเลยทีเดียวถูกไหมครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ6เดือน9เดือนก็เสร็จแล้วแต่เคสนี้เนี่ย เราเริ่มทำเป็นจุดๆซ้ายทีขวาทีบนทีหน้าทีหลังทีหน้าล่างทีซึ่งมันก็จะกินเวลามากขึ้นมากขึ้นอย่างบางตำแหน่งอย่างเช่นซี่ขวาด้านบนเนี่ย มีการถอนรอ3เดือนฝังพร้อมปลูกกระดูกรออีก6เดือนเพราะฉะนั้นซี่เนี่ยกว่าจะได้อีก6เดือนซึ่งคนไข้ก็จะทยอยค่อยๆทำถามว่าเคสแบบนี้เนี่ยในการวางแผน ทั้งปากแล้วทำเป็น จุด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 เนี่ยได้ทุกเคสไหมเหมาะสมไหมเคสนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วย ตำแหน่งฟันหรือว่าการวางฟันปลอมของคนไข้มีความเหมาะสมจึงสามารถทำได้นะครับเดี๋ยวไปดูในช่องปากกันว่าตอนใส่เป็นยังไงบ้างนะครับ เคสนี้นะครับเราฝังแพลนฝังรากเทียมทั้งปากเนาะแต่ว่าเนื่องด้วยคนไข้เนี่ยสะดวกมาทำเป็นส่วนๆนะครับเพราะว่าถ้าทำทีเดียวถอนทีเดียวฝังทั้งปากเนี่ยคนไข้ก็จะเหนื่อยได้นะครับทีนี้มาถึง section สุดท้ายแล้ววันนี้ถ่ายวันปิดนะครับก็คือฟันหน้าล่างนะครับจริงๆฟันหน้าล่างคนไข้เนี่ยมีภาวะของการยื่นค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เป็นโรครำมะนาดเล็กน้อยก็เลยวางแผนทำการ ถอนออกนะครับจากโรครำมะนาดและตำแหน่งที่เราฝังเราก็วางแผนว่าถ้าฟันเดิมยื่นมากๆนะครับเราสามารถแก้นะครับวันนั้นเราก็ถอนเสร็จเราก็ทำฟันปลอมให้คนไข้กัดค่ะ จะเห็นว่าฟันปลอมจากที่ยื่นมากๆเนี่ยตอนนี้ดูไม่ยื่นแล้วเนี่ยอันนี้คือดูปกติแล้วเรียบร้อยนะครับก็ดูปกติถ่ายด้านข้างนิดนึงค่ะ จะเห็นว่าฟันไม่ได้ยื่นเพราะก่อนหน้านี้ยื่นแบบยื่นมากๆเลยนะครับ5ครับ ทีนี้ ส่วนสุดท้ายแล้วเราก็วันนี้เราแพนเปลี่ยนจากฟันปลอมอันนี้ถอดได้นะครับเป็นรากเทียมทั้งหมดฝังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการใส่ฟัน นะครับ ตำแหน่งนี้เราใส่เป็นสะพานฟันนะครับ2ชุด4ตัวนะครับได้ฟันทั้งหมด6ซี่นะครับ วันที่เราทำการสแกนนะครับ ตัว ฟันปลอมนะครับเป็น ตัวไกด์ให้กับตัว รากเทียม นะครับ เราฝังเสร็จปุ๊บ เราไกด์เสร็จกัดฟันเลยค่ะ ก็จะเห็นว่าฟันรูปร่างความสวยงามนะครับเอียงขวานิดนึงค่ะคุณแม่ ได้เหมือนกับฟันปลอมเป๊ะเลยนะครับแล้วก็มีรอยยิ้มที่สวยงามนะครับก็อันนี้เป็นอันเสร็จ จะเห็นว่าอัตราส่วนระหว่างตัวเหงือกตัวฟันเนี่ยถ้าเทียบกับฟันธรรมชาติอาจจะดู ค่อนข้างยาวนิดนึงแต่ว่าเมื่อดูโชคดีอย่างหนึ่งคือคนไข้ยิ้มไม่เห็นพอยิ้มไม่เห็นนี่เราก็ทำออกมาได้ ถือว่าเวลายิ้มก็ธรรมชาติมากนะครับ ให้ดูใกล้เคียงนะครับไม่ได้ยาวมากเกินไป
เห็นไหมครับ คือดูในปากออกมาก็คือสวยเลยเนาะ เพราะฉะนั้นมันเกิดจากการวางแผนที่เราจะทำตรงไหนก่อน แต่ว่าอย่างพี่หมอโชคเองเนี่ยเราก็จะมีจินตนาการว่าฟันคนไข้เนี่ยรูปร่างประมาณนี้ตำแหน่งนี้เรียบร้อยก็ทำงานร่วมกับหมอผ่าตัดอย่างอาจารย์นาทีเนี่ยตำแหน่งถูกต้องถูกใจพี่หมอเลยคือ มีรูสกรูออกทุกซี่แบบสวยงามแก้ไข maintenance ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเล่าให้ฟังแล้วก็อยากจะสรุปเลยง่ายๆเลยก็คือว่าในการวางแผนการฝังรากเทียมเนี่ยมันเป็นศาสตร์และศิลปะ ไม่ได้หมายความว่าแบบนี้ถูกหรือว่าถอนทีเดียวทั้งหมดถูกมันไม่มีถูกไม่มีผิด เพียงแต่เคสนี้เนี่ยพี่หมอเลือกที่จะฝังเป็นจุดๆให้หนึ่งคือคนไข้เนี่ยสะดวกทำทีละจุด เพราะจริงๆมาหาพี่หมอครั้งแรกเนี่ยคือมีปัญหาซี่เดียวเอง แล้วอยากทำทีละซี่เหมือนลองดูก่อน แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าทุกจุดมันมีปัญหาหมดแล้วในระยะยาวมันจะมีปัญหาแน่นอน ฟันหน้าล่างก็ไม่สวย เราก็เลยเปิด option แนะนำคนไข้ว่าค่อยๆทำทีละจุดได้เพียงแต่เราหมอเนี่ยต้องจินตนาการภาพตอนจบให้ได้ นี่คือเกิดจากประสบการณ์ว่าเราควรจะวางแบบนี้ อีกเหตุผลหนึ่งในเคสนี้เนี่ยคือคนไข้มาหาเรายังมีฟันปลอม ถ้าเราถอนหมดเลยเนี่ยแล้วมีฟันด้วยแล้วถ้าเราถอนหมดเลยทีเดียวแม้ว่ามันจะเหมาะสมแต่สิ่งที่มันกระทบกระเทือนจิตใจคนไข้เนี่ยมันก็จะหนักหน่วงอยู่เพราะเหมือนมีฟันแล้วมาถอนออกหมดเลยใช่ไหมครับเพราะเคสนี้เนี่ยเราจะค่อยๆเริ่มทำจากจุดที่ให้คนไข้เนี่ย ถอนออกแล้วไม่ได้รู้สึกหนักหน่วง ลองใช้งานดู happy แล้วค่อยๆปรับไปแต่เราอย่างเป็นหมอเองเนี่ยเราต้องมีภาพตอนจบไว้ในหัวเรียบร้อยแล้วซึ่งเคสนี้มันทำออกมาแล้วมันสวยจริงๆก็อยากจะให้เห็นด้วยกันว่าการฝังรากเทียมทั้งปากเนี่ยมันสามารถทำเป็นจุดๆได้อีกเหตุผลหนึ่งนะครับในการใส่ฟันปลอมเนี่ยสมมุติถ้าเราถอนทีเดียวเนาะเคสนี้ที่เราเลือกทำเป็นจุดๆเนี่ยถ้าเราถอนทีเดียวเลยปุ๊บคนไข้จะใส่ฟันปลอมนะฟันปลอมถอนได้ที่ไม่มีอะไรมาก่อนเนี่ยมันลำบากมากครับเพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยเราทำเป็นจุดๆเนี่ยต้องบอกว่าเคสนี้คนไข้น้ำหนักไม่ลงคือกินข้าวได้ตลอดนะพอทำซ้ายเนี่ยกินขวาพอซ้ายเสร็จเริ่มทำขวาขวาเสร็จเริ่มทำบนมันสลับไปสลับมาเนี่ยแน่นอนมันใช้เวลามากกว่าแต่ตลอดระยะเวลาในการ 2-3 ปีเนี่ยคนไข้ไม่มีจุดที่รู้สึกว่าไม่มีฟันปลอมแบบลำบากเลยเพราะคนไข้ใส่ฟันปลอมอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ใส่ฟันปลอมหลวมขึ้นนิดหน่อยหรือมีฟันไว้เคี้ยวตลอดเนี่ยคนไข้ก็ยัง happy เพราะฉะนั้นวิธีการ ทำแบบนี้เนี่ยใช้ความอดทนทั้งหมอทั้งคนไข้พอสมควรมันจะต้องทำหลายครั้งแต่ว่าตลอดระยะเวลาหลักปีหลายปีอย่างเงี้ยคนไข้มีฟันเคี้ยวตลอดมันก็เป็นจุดดีของวิธีการทำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากสรุปคือการทำฝังรากเทียมเนี่ย จะกี่ซี่นะครับแบบนี้แบบถอนทีเดียวหรือแบบทำเป็นอย่างเงี้ยมันสามารถคุยกับคุณหมอได้ตามความเหมาะสมนะครับไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิดอยากเล่าให้ฟังเป็นเคสกรณีศึกษาตัวอย่างว่าในการฝังทั้งปากเนี่ยฝังทีละซี่ก็ดีหรือฝังทีเดียวทั้งหมดก็ดีอยู่ที่ดุลยพินิจนะครับประสบการณ์ของคุณหมอว่าทำออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยอย่างตรงเนี้ยฟันหน้าล่างเนี่ยออกมาคือออกมาเป๊ะมากเหตุผลคือเราคำนวณไว้แล้วว่าฟันหน้าล่างคุณแม่ยื่นเราทำฟันหน้าบน ตบเข้ามาให้สวยก่อนพอข้างหน้าล่างที่มันเป็นโรคเหงือกแล้วมันบานออกไปแล้วอ่ะเราก็เอาออกแล้วเราก็ทำฟันรากเทียมให้มันเข้ามาก็คือสวยเลยเพราะฉะนั้น อย่างที่พี่หมอบอกคือการทำรากเทียมเนี่ยไม่ใช่แค่เอาน็อต ใส่ลงไปมันก็อยู่ที่จินตนาการประสบการณ์ของคุณหมอว่าวิธี approach คนไข้หรือวิธีการทำคนไข้เป็นแบบไหนที่จะเหมาะสมแต่ละเคสไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมาถามพี่หมอทาง inbox ก็อาจจะแบบตอบได้ไม่ทั้งหมดเพราะว่าแต่ละคนมีเงื่อนไขในชีวิตไม่เหมือนกันเคสนี้คุณแม่เที่ยวตลอดเนาะเพราะฉะนั้นผมจะบอกหมอโชคตลอดว่า ขอแบบใส่ฟันปลอมทั้งปากเนี่ยคงเที่ยวไม่สะดวกขอทำเป็นจุดๆนานหน่อยก็ได้แต่ขอไปเที่ยวตลอดได้ไหมแม่ happy มากนะครับก็คงประมาณนี้คิดเห็นอย่างไรฝากกด like Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ